พบกับ Mario and Om รีวิวเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมงูจอมตะกะนะครับ
งู
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ เกมไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเล่นเลยนะครับ ก็จืบดังดังดัง ใจจะดองดอยด้วย
จะ stream เกมนะคะวันนี้
กล้องนะครับ
เกมงู มาแล้วครับ
เกิดมาทับงูตัวอื่นเลย
วันนี้พี่โองูสี
นี่ มิ้น
มิ้นท์อ๋อ
หรือใครจะเรียกว่าสีเขียวก็ได้นะครับ
วันนี้โอ้ย
เอ้ย
เกือบ มาริโออยู่ที่ระดับ100
118ลำดับที่118น้องน้องน้องนะก็จะได้ว่าซาเลต อันนี้
เฮ้ยโอ้โหงูเยอะเลยครับ
อุ้ยชื่ออุ้ยจือจือจือ
เฮ้ย เกือบ เกือบครับเกือบครับโอ้โหงูตัวนั้นสวยจังอะ
สวยหรอ
ใช่งูลายสก๊อต
สวยผมจะเล่นงานเขาอยู่เนี่ย
นะ ไหนลองเล่นดิ
เราจะต้องจับจังหวะดีๆเพราะไม่นั้นเขาก็จะอากาศจะกลับมาเล่นงานผมได้
<laughs> อืม
นะ มันจะต้องแบบวนแบบเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบ
เห็นไหมเห็นไหมเขาจะมาเล่นงานผมแบบเนี้ย
อุ้มเคยอันนี้ด้วยนะ
เนี่ย
อุ้มเคยไปกินหัวเขาด้วยนะ
เนี่ย
อย่างเล็ด <coughs> ยังเล็ดอร่อยอ่ะ
อืม เกือบครับเกือบ
คลิป
นะ
หลายอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะตะโกนจนเจ็บคอเลยครับ
<laughs>
หลังจากที่มันไก่ได้
หวาดเสียวฮะ
เอาพี่โอเตียวขอจะตีหน่อยหน่อย ขอได้หน่อยตอนนึง
ครับ
หน่อยตอนนึงพี่อ้อ
ได้ ให้พี่โอ stream ก่อน
เราขอเล่นหน่อยตอนนึงเขาตีเสร็จตอนเนี้ย
ไปดูในห้องไป
ดูคน
เออ อะจูบ
ตัดหน้าเลยอะ
มีคนดูกี่คนครับ
หลายคนเลย
มีคนดู4 คน
โอ้โห สุดยอดเลยพี่โอ คนดูมาแล้วครับ4คนครับ สวัสดี
ท่านผู้ชม ที่มาดูนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูครับ
ปีตัดหน้าเลย เอ๊
ไปแตก
มีพี่ โอ้แตกไปแล้วครับ
ตาหนึ่งได้ไหม
สลับกับกันให้น้องสลับอ่ะ ให้น้องโอมั่งอ่ะ
เจ้าเราโอ้ยมันนะครับ
เออ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บป่า มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ทำไมอมเล่นแล้วมันต้องโฆษณา ของคนเล่นแล้วว่า มันก็เป็นโฆษณานะแม่ มันต้องเป็นแบบนี้ ป่าแล้วนะครับ ตีโอ้โหเกิดที่มีอาหารเยอะด้วย
โอมสีอะไร
สี
สีอะไรลูก
นี้เหรอ
สีมิ้นสีมิ้นเฮ้ยเกือบแล้วเกือบ
สี ทำไมงูตัวนั้นเป็นสีเขียว
พี่มาริโออันนี้ไปแล้วเหรอ แตกไปแล้วเหรอ
แต่ไปแล้ว
พี่โอแตกไปแล้วนะครับตอนนี้ถึงน้องโอมาก
ใช่ มีคน
อุ้ย เกือบ เดี๋ยวถ้าน้องโอมตายก็ตาพี่โอแล้วกันนะ
ผู้ชายต้องครองโลก
ได้คนละตา
ผู้ชายต้องแข็งแกร่ง อยู่ดิ อย่ามาแย่งกินดิ โคตรเฉียดเฉียด สวัสดีครับนอนเกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ
<laughs>
บ้าง อย่างไวเลยตัวนั้น เฮ้ยอันนี้
เพิ่มโวลุ่มเสียงหน่อยลูกพี่โอมเพิ่มโวลุ่มเสียงหน่อย
ไม่มีใครรู้เลยเหรอเนี่ย ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
เพิ่มเสียงหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ไม่มีใครรู้เลยว่าผมว่ามันมี คนทำว่ามีคนชนหางกันอยู่ด้วย งำงำ งำงำงำ มีคนชนหาอีกแล้ว
น้องๆอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่รู้ครับระดับที่44 45แล้วครับ
โอ้โหเร็วมาก
46แล้วครับ
ถ้ามันลดลงอ่ะ
47แล้วครับ
แล้วแต่มีคนกินเยอะ
48แล้วครับ
49ไปแล้ว
ยิน อุ้ยพี่แกไปเฉียบไปเฟเฟ
พี่กันที พี่กันทีดูอยู่หรือเปล่า
ฟูฟูฟู ก็ไม่มีมันปะปะปะ ปะ
อืมโหโอมเร็วนะเนี่ย เฮ้ย
อีเกือบเราจะกลับมาได้ฮะ
เกือบแล้วครับ
ไอ้ขามันก็
ขอคำคมหนึ่งคำ
เกือบเราจะกลับมาได้ฮะ
เฮ้ยนั่นไงไปเลยเยอะเลยเออนั่นแน่โอ้โหเป็นแถวเลย อืม
แม่กินเลย
อืม
แต่อย่างน้อยเราก็กิน
เป็นแถวเลยครับเป็นแถวเลยครับ
กูล้อมตังฮะไม่ให้ใครกินตังโอมเลย ใครโดด ทำไมโอมสามารถล้อมเด็กได้ตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่อะสีแดงตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้โหไอ้สีขาวนั่นแหละตัวใหญ่กว่า
ฮะ
เฮ้ยอย่ามาตัดหน้าผมนะโอ้โหดูไอ้ขาวตัวนั้นดิหน้ายิ้มแย้มจังเลย
อืม น่ายิ้มแย้มมากเลยครับเจองูตัวสวยๆแล้วบอกแม่นะ
โอเค
แม่จะดูงูตัวสวยๆหน่อย
โอ้โหจะหมุน
เฮ้ยโห
ว่าใคร ว่าถ้าใครมาชนผมแล้ว รับรองเขาจะได้กินน้อยๆเขาไม่ได้กินเยอะถ้าผมหมุนน่ะ
โอ้โห หมุนติ้วแล้วเวียนหัวแล้วเนี่ยแม่เวียนหัวแล้ว
<laughs> มอง
แล้วงูตัวนั้นสวยจังเลยสีแดงอ่ะโอมไปดูสีแดงหน่อยดิ
ใช่ นั่นไงแม่ก็เห็นลายมันแล้วเดี๋ยวนั่นแหละ
เออ เวียนหัวกับโอมแล้วเนี่ย
แม่มองตรงนี้อย่างเดียวนะ
เออ โอ้โห โอ้ยเฮ้ยนี่หนอนยักษ์อะหนอนยักษ์อะโอ้ยอลังการ
อะไรเกินเงินว้าย
โอ้โห เอออุ้ยตายแล้วเร็วเร็วเร็วกินเร็ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้มตายอ่ะโอ้โห
บิ๊กเบิ้ม บิ๊กเบิ้มตายอ่ะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้
โอ้โห
น้องบิ๊กเบิ้มตาย อู
หนอนยักษ์ตายอ่ะเออนี่ไงโอ้โหเร็วเร็วเร็ว
้
เยอะเลยเฮ้ย ตาย
เมื่อตาของเล่นแล้ว
เออ ต่อไปตาพี่โอ๊ค
ชเวบชวือชวา
แบบหน้าตามันสวยอ่ะเลิกตายไปเถอะทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้
เออ โคตรใหญ่อ่ะเอ หน้าตามันใหญ่อย่างนั้นน่ะตัวอะไรมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
มันน่าจะเป็นอันดับหนึ่งอะเพราะว่าอันดับหนึ่งแม่ดูดิแม่ดูอันดับหนึ่งดิ
เขียวมิ้นท์มาอีกแล้ว
สกอร์หนึ่ง ถ้าคุณอยากให้ผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู ไม่ใครอยากก็คิดว่าจะสเต็กกาแฟเลย
ที่หมู
หมาหมูผมกินไปแล้ว
กินหมูไปแล้วนะ
นั่นคือกระปุกออมสินที่ให้
พี่โอ พี่โอ
ตัง
โอมีวิธี
เฮ้ยอุ้ยตัวนี้สวยสีม่วง
สีม่วงอย่างกับราชนีเลย
เอ้ย
แตกแล้วปุ๊บ
กิน ปุ๊บเฮ้ย
ปึ๊บ
เกือบ
ผมรู้วิธีการตัด
พี่โอ
เฮ้ยโอ้โห
หน้าเขา
พี่โออยากทำแบบนี้ไหมทำให้พี่โอไม่ตายแค่พี่โอล้อมอะไรก็ได้ล้อมอาหารก็ได้ไม่ต้องล้อมตัวก็ได้คือล้อมไปปุ๊บล้อมอากาศไว้แล้วก็เอาหัวไว้ข้างในที่ล้อมอ่ะคราวนี้ก็ไม่มีใครชนได้แหละ
ตอนนี้นะครับมาริโออยู่อันดับที่105ครับ105หนัก 1,000 กิโล โอ้ นี่แข่งทั่วโลกนะครับ แข่งทั่วโลกเลย
มาได้แข่งทั่วโลกเล่นทั่วโลกเลยหรือมั้งเนี่ยครับเพราะว่ามัน
เล่นทั่วโลกอุ้ยตัวนั้นสวยอ่ะสีชมพูอ่ะ
ผมร้อยสีอันนี้ละ
เอ้ยอุ้ย
แกะสวย
เออ นั่นน่ะสี
น่ารักตะมุตะมิ
อ๋อแกะ
ผมจะต้องไปอยู่จากห่างจากคนอื่นนิดนึงครับ เพราะถ้าผมอยู่มันจะมาเป็นแบบผมจะแตกครับผมจะต้องแบบ ผมรู้สึกว่าตัวนั้นจะเล่นผม
ตัวไหน
ตัวสีมีสีครีมจะเล่นผมเนี่ยจะเล่นผม
ตัวเนี้ยเหรอ
เฮ้ยจะเล่นผม
หมีเหรอ
ผมก็พยายามจะหนีอยู่
ไม่ตัดหน้ามันเลยไว้จะได้ตายไปไว
นี่ไงจะเล่นผมดีนัก
ไปตายแล้ว นี่โอ้ย
อึ๊บ
อุ้ยอุ้ย
เกือบโอ้โห
ช่องระหว่างกลางพอดีครับ ถ้ามันไม่มีช่องระหว่างกลางครับผมน่าจะเรียบอ่ะ
ไม่ได้ พี่อ่านแล้วไปหันดูนี่หันแล้วไปหันดู เก็บเดินชนแล้วหันดู
กินกินกินด้วยกินด้วย
จะต้องไปกินไปเรื่อยๆบาร์บี้
เฮ้ยโหตัวนี้โอ้โหสวยจังเลยตัวนี้รูปหัวใจ
ใจทั้งตัว
เป็นอินเดอะบาร์บีโกเลย
กินยากินยาโอ้โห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 
พี่ไม่กินอันนั้นเถอะ
โอ้โหโอ้โห เออ
อันนั้นใหญ่กว่า
เออ
อาหารแบบนี้มันใหญ่กว่าเลยไปกินอันเล็กๆ
เลี้ยง
เสียยาเสียฟ้าปวดทีละหลายร้อยเลย
เลย
ตอนนี้ พี่มาริโอ42แล้วครับอันดับ42แล้ว
ผมจะต้องไม่ห้ามกรกับใครหรือไปเล่นใครทั้งนั้นเพราะว่าถ้าผมจะเล่นใครผมก็จะโดนเล่นกลับ
เออ
น้ำยาทองบรึบ
เออ น้ำยาทองงูน้อยมีงูเขียวเอ้ยงูโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยงูเอ
อูเอ
งูน้อย
เลี่ยน
เลี่ยน
เอองูเอเลี่ยน
ล้อมเด็กดีล้อมเด็กดี
ไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอาล้อมเด็ก
ทำไม ดีน้ำยาสีฟ้า
น้ำยาสีฟ้าน้ำยาสีฟ้า
พี่จะพาไปหาราชินีให้ดูเลย
ไหน
เออไปดูราชินีหน่อยสิ อยากเจออะอยากเจอครับอยากเจอ
เจอราชินี
ใหญ่
เอออยากเจอราชินีอ่ะ
ขอเจอราชนีได้ไหมไม่ ผมอยากเจอราชนีเดี๋ยวเร็วจะได้ตาผมสักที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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยา
ที ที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 จะได้ตาผมสักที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 ผมจะได้เล่นเล่นเล่นตาผมเลย
เฮ้ยตัวนั้นก็สวยนะน่ะ
อเมริกา
เออ
เมื่อนั้นรู้สึกว่ามันจะเล่นผมอ่ะ
เออมันจะเล่นผมแล้วเอ้าเฮ้ยลบลบ
ไอ้เค้กแบบ
ชีวิต
ชีวิต
ชวี
อาชเ
แห
แว
วบอาช
ว
บ
เว
ชีวิตชีวิตสปีดตัดหน้าเลย
บ
ตอนนี้ 49 ครับตอนนี้49ครับกินหน่อยกินหน่อย
อาชีวิต ชีวิตชีวิ
อาชเว บ
ต
<laughs> ชแวบครับชแวบ โอ้โหตัวโอ้โห
ชีวิ ต
โอ้โห
ชีวิต
อาชเวบ
อุ้ย
เกือบครับ
อุ้ย มีคนชนหาง
เออ
ก็ใช่ไง
ราชินีอยู่ไหนอะราชินีอะ
มาหรือเปล่า บทราชนีตายไปแล้วมั้ง
ผมไม่รู้ดิ
อืม
เพราะมันใหญ่มากๆเลย
พระองค์รุ่นใหญ่ ไปพระโอ้โหดูพระราชนี
เออ แปด
129แล้ว
ตอนนี้56ครับตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่56อันดับหนึ่งนี่800,000 800,000กิโลเออน้ำหนัก
849
800,000 ตัน
ตัว 800,000
เป็นแสนตัน
อืม
ตันนึง
800,000 พัน
ตันนี่
อืม
อาตา
ไปครับไปครับ
จิกูดีบีการิโอ
ใครที่หนักล้านตันน่ะแม่
จามิ
กินเบาๆกิน
มีตา
โอ้
เบาๆฮะ
ใครที่หนัก100 ล้านตันน่ะ
ไม่รู้ยังไม่มีเลยอะ
อุจิตา
ยังไม่เจอราชินีเลยเฮ้ยโอ้โหนี่ไงขึ้นมาแดงๆเต็มเลยเนี่ย
เนโฮ กา เห็น
ในแผนที่ในแผนที่มีแดงๆเต็มเลยนะโอ้โหดู
เย้เยโน ปีเต
อาโมชุกิ
งู
อาบริกากตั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 กตา
หันหน้าไปทางนู้นแล้วหาดู
อามาจิ ไม่เอา
หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นอย่างนี้
ไกลแล้วไกลแล้วน้ำหนักโอ้ยนี่หนูสวยตรงนี้สวย
แม่
เรนโบว์
กินขนมจีบ
อืม
อยากกินขนมจีบด้วยไหมขอกินขนมจีบ
ได้ได้ได้ จีบเอาถ้วยมา
สามลูกนะขอคนละสามลูก
กอนนิโมชิตัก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 
ตัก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 ตา
นานาจูตีตี
ปี ไก่ไม่อยากจะปีมา
พี่โอวันนี้เล่นนานมากเลยครับยังไม่ตายครับตอนนี้ เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
แม่อาบน้ำ เดี๋ยวอันนี้แล้วอ่ะอยากดูโทรศัพท์
เอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม
โทรศัพท์อยู่ไหนอ่ะ
อาติโมติ
ใกล้แล้วครับ
เห็นมงกุฎไหมนั่นแหละนี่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 แหละ
ว้าวโห ตัวใหญ่มากอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
โอ้โหดูดินี่โอมดูโอ้โห
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไปหา
ตัวใหญ่
บอสถ้าบอสตาย
เอ้ยเฮ้ยดูดิ
ถ้าบอสไทยถ้าบอสตายสาวจะซัด
เดี๋ยวดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย ตัวใหญ่มากอ่ะ
บอสตายต้องซัดเลยนะ
ผมไม่รู้ว่ามันหักโค้งไปทางไหนแล้วนี่คือหางมันหรือหน้า
ต้องตาม
โอ้โห
มัน
บอสไปอย่างเดียวนะ
โอ้โหโอ้โห ตัวมันใหญ่มากเกือบ
จนพี่โอไม่ตามบอสไปอย่างเดียวอ่ะจนกว่าบอสจะตายอ่ะ บอสจะได้อันเนี้ยพี่โอ
ผมไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนอะสิครับ
เฮ้ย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  เกือบนะครับเกือบนะครับโอ้โห ตัวใหญ่เป็นอนาคอนดาเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากอ่ะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ผมไม่รู้มันว่ามันจะ
เฮ้ยเฮ้ยเบียดแล้วเบียดแล้วเบียดแล้ว เบียดเบียด
เบียดเสียด
เบียดโอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โหดูหน้ามัน
เห็นหน้าเลย เต้
โอ้โห
ย
ตายครับพอจบก่อนจบก่อนเดี๋ยว
ขอก่อนขอนอนขอก่อน
ไม่ให้ปิดก่อนปิดก่อนครับลูก
ขอก่อน
ปิดก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นใหม่อ่ะ
แค่นี้นะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอก่อนได้ไหม ขอตอนนี้
บ๊ายบาย
สวัสดีครับขอบคุณที่มารับชมนะครับ
ก่อน ขอตอนนี้ก่อนนะ